ออกเดินทางชึกกะชักวิ่งเลยรถไฟชึกกะชักวิ่งเลยรถไฟบอกสิบอกให้ไปไหนถึงไกลหรือไกลไม่หวันลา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 อยากให้เธอได้ร่วมทางลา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 พวกเรามาร่วมรางขึ้นภูเขาไปทะเลและข้ามแม่น้ำกันลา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  ชึกกะชักวิ่งเลยรถไฟชึกกะชักวิ่งเลยรถไฟบอกสิบอกให้ไปไหนถึงไกลหรือไกลไม่หวันชวนมานั่งเพลิดเพลินกับรถไฟ ขึ้นเมื่อใด สุดสนุกจังชวนมาร้องเพลิดเพลินให้ก้องดังชึกกะชักและปูนปูนชึกกะชักและปูนปูนชึกกะชักวิ่งเลยรถไฟชึกกะชักวิ่งเลยรถไฟบอกสิบอกให้ไปไหนไกลเพียงใดไม่หวั่นเลย
สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกับคุณครูพี่นิกอีกแล้วนะคะ และเราก็ยังอยู่ในหน่วยการเรียนรู้ปลอดภัยในยานพาหนะค่ะ ค่ะ วันนี้คุณครูจะพาเด็กๆ ไปดูวิธีการเลือกใช้ยานพาหนะที่เหมาะสมค่ะ วิธีการเลือกใช้ยานพาหนะที่เหมาะสมนะคะ การเดินทางในระยะใกล้นะคะ ถ้าหากว่าเราจะเดินทางไปซื้อสิ่งของที่ร้านค้าในหมู่บ้านนะคะ เราก็สามารถเลือกใช้ยานพาหนะ เช่น รถจักรยานค่ะ หรือถ้าหากมีระยะทางที่ไกลกว่านั้นนะคะ เราก็สามารถที่จะเลือกใช้รถจักรยานยนต์ค่ะ ถ้าหากเราจะไปท่องเที่ยวหรือว่าเดินทางในระยะทางที่ไกลหลายกิโลนะคะ เราก็สามารถเลือกใช้รถยนต์เป็นยานพาหนะได้ค่ะ และถ้าเราจำเป็นที่จะต้องเดินทาง ซึ่งมีระยะทางที่ไกลมากๆนะคะ เพื่อกระชับเวลาและเพื่ออำนวยความสะดวกนะคะ เราก็สามารถใช้ยานพาหนะที่เป็นเครื่องบินในการเดินทางได้ค่ะ หรือถ้าเราจะเดินทางไปต่างจังหวัดนะคะ เราก็สามารถใช้รถไฟเป็นยานพาหนะได้ค่ะ หากเราจำเป็นจะต้องเดินทางในเส้นทางที่เป็นแหล่งน้ำนะคะ อย่างเช่นเราจะไปเที่ยวทะเลกันนะคะ เราก็สามารถเลือกใช้ยานพาหนะในการเดินทาง ก็คือเรือนั่นเองค่ะ ค่ะ แล้วถ้าเวลาเด็กๆไปโรงเรียน เด็กๆจะเลือกใช้ยานพาหนะชนิดไหนคะ เก่งมากเลยค่ะเด็กๆ เราสามารถใช้รถจักรยาน รถจักรยานยนต์ และรถยนต์ค่ะ แล้วถ้าเด็กๆจะเดินทางไปเที่ยวเกาะในทะเล เด็กๆจะเลือกใช้ยานพาหนะชนิดไหนคะ เก่งมากเลยค่ะ เราจะใช้เรือเป็นยานพาหนะในการเดินทางไปเที่ยวทะเลหรือตามเกาะต่างๆนะคะ แล้วถ้าเราต้องการไปซื้อของในตลาดล่ะคะ เด็กๆจะเลือกใช้ยานพาหนะชนิดไหนคะ เก่งมากเลยค่ะเด็กๆ เราจะเลือกใช้จักรยานหรือรถจักรยานยนต์นะคะ ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ วันนี้เด็กๆก็ได้รู้จักวิธีการเลือกใช้ยานพาหนะที่เหมาะสมกันไปแล้วนะคะ แล้วพรุ่งนี้คุณครูจะมีอะไรมาฝากเด็กๆอีกบ้างนั้น อย่าลืมติดตามชมกันนะคะเด็กๆ สำหรับวันนี้คุณครูก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย